สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคนคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนทำข้าวปรุงรสข้าวปรุงรสที่ผมจะสอนทำวันนี้เนี่ย ชื่อว่าข้าวเนย ข้าวเนยเนี่ยถ้าคุณทำเรียบร้อยแล้วคุณเอาไปกินคู่กับแกงกะหรี่ที่ผมสอนทำรสชาติจะกลมกล่อมและคู่กันเหมาะกันมากๆครับ พร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและเริ่มลงมือทำได้เลยครับ ส่วนผสมในการ ทำข้าวเนย เริ่มตั้งแต่ส่วนผสมของการหมักข้าว ก็มีข้าวสาร ข้าวสารนี่ใช้เป็นข้าวหอมมะลิก็ได้นะครับ ขิง เนยสด น้ำมันเนย เกลือ เกลือใช้เป็นเกลือแกง ผงปรุงรสฟ้าไทยรสไก่ซองสีชมพู ขมิ้นผง แล้วเราจะต้องใส่เครื่องเทศเข้าไปตอนหมักข้าวด้วย เครื่องเทศก็มีใบกระวาน อบเชย ลูกกระวานขาว กานพลู นี่คือส่วนผสม สำหรับตอนผัดข้าวและหุงข้าว น้ำมัน น้ำมันพืชเนี่ยใช้เป็น น้ำมันอะไรก็ได้นะครับ แต่เราไม่ใช้น้ำมันปาล์มเนาะ แนะนำก็คือใช้น้ำมันถั่วเหลือง ลูกเกด เม็ดมะม่วงหิมพานต์ อันนี้ยังไม่ต้องคั่วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาคั่วกับน้ำมันเนย แล้วก็น้ำ น้ำเนี่ย เดี๋ยวตอนใช้ทำให้เป็นน้ำร้อน ก็คือกดจากกระติกน้ำร้อนมาได้เลย เราจะเริ่มจากหมักข้าว ก็คือ เอาข้าวสาร ไปล้างน้ำแล้วสะเด็ดน้ำให้เรียบร้อย ใส่ข้าวสารเข้าไป ใส่ขิง เกลือแกง ผงปรุงรส ขมิ้นผง น้ำมันเนย เนยสด แล้วก็ใส่เครื่องเทศ ใส่ใบกระวาน อบเชย ลูกกระวานขาว กานพลู ขยำ คลุกๆให้เข้ากัน ตอนคลุกก็บี้เนยไปด้วยนะครับ ขั้นตอนนี้แนะนำให้ใส่ถุงมือ มือจะได้ไม่เหลือง แล้วตอนคลุกอย่าบี้แรงนะครับ เม็ดข้าวจะหักเนาะไม่สวย เราใช้แค่วิธีคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอคลุกเข้ากันแล้ว เราก็จะหมักข้าวไว้ครึ่งชั่วโมง หมักเนี่ยคุณจะใส่กล่องพลาสติกปิดฝาก็ได้ แต่ผมใช้วิธีปิดแรปเรียบร้อยนะครับ หมักไว้ครึ่งชั่วโมง ไม่ต้องแช่เย็น ตอนนี้ข้าวที่หมักไว้ครึ่งชั่วโมงก็ครบแล้วนะครับ เราก็จะมาหุงข้าว เริ่มหุงข้าวนะครับ ข้าวเนยเนี่ยเราจะหุงกับเตาแก๊สเนาะ ที่ผมจะสอนให้ทำวันนี้เนี่ย จุดไฟใช้ไฟอ่อนจากนั้นใส่น้ำมัน ใส่มะม่วงหิมพานต์ ใส่ตั้งแต่ตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อน จากนั้นเราก็คั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์ หม้อที่ผมใช้วันนี้นะครับก็คือหม้อใบล่างสุดของซึ้ง เวลาที่คุณทำเนี่ยคุณจะใช้หม้อแบบไหนก็ได้เนาะ ที่ฝาปิดสนิท พอคั่วจนเม็ดมะม่วงหิมพานต์เหลืองแล้ว เราก็จะใส่ข้าว จากนั้นเราจะผัดข้าวกับน้ำมันที่คั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์เมื่อกี้ พอคลุกเคล้าทั่วแล้วเราก็จะใส่ลูกเกดผมผัดมาได้ห้านาทีนะครับ เม็ดข้าวก็เป็นไตเนาะ คุณดูเม็ดข้าวที่เป็นไตนะ ตอนเม็ดข้าวตอนแรกๆเนี่ยจะเป็นสีใสๆ เม็ดข้าวเป็นไตก็คือเริ่มเป็นสีขุ่น เราก็จะใส่น้ำร้อน แล้วก็ผัด พอใส่น้ำลงมาแล้ว เราจะผัดอีกสองนาทีนะครับ โดยประมาณเนาะ ผัดจนเม็ดข้าวเป็นไตเมื่อกี้ก่อนใส่น้ำเนี่ย เม็ดข้าวเริ่มเป็นไต ตอนนี้เม็ดข้าวเป็นไตก็คือคุณดูนะครับ จะออกเป็นสีขุ่นๆ เราก็จะปิดฝาหม้อ ปิดฝาหม้อแล้ว คุณควรจะหาอะไรมากดกับฝาหม้อให้สนิท
เบาไฟลงใช้ไฟอ่อนอ่อน
ของผมใช้เป็นครกหินนะครับ ใช้ขนาดพอดีพอดีเนาะ ตอนนี้ครบสิบนาทีแล้วเราก็จะเปิดฝาปิดไฟกันนะครับ ปิดไฟแล้วเราก็จะเปิดหม้อ ก็เอาของถ่วงออก ดูนะครับ เม็ดข้าวก็เรียงตัวสวยงาม สุกแล้วนะครับ แต่เรายังจะไม่ขุย เราจะปล่อยให้ข้าวระอุสักห้านาที ก็คือปล่อยไว้เฉยๆ วิธีปล่อยให้ข้าวระอุก็คือ ปิดฝาแต่ปิดไม่สนิท หรือเรียกว่าแง้มไว้นิดๆ ประมาณนี้เนาะ ห้านาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้ตะเกียบซุยข้าวดู ครบห้านาทีแล้ว เปิดฝา จากนั้นเราจะใช้ตะเกียบซุยข้าว คือเอาตะเกียบมาเขี่ยเขี่ยข้าว เขี่ยให้ถึงก้นหม้อเลยนะครับ ผมจะให้ดูนะ ไม่มีรอยไหม้เลย สวยงาม ก้นหม้อไม่ไหม้ เรียบร้อยนะครับ สำหรับการหุงข้าวปรุงรส ข้าวเนย เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับแกงแพะ วันนี้เนี่ยผมจะชิมให้ดู ผมจะชิมกับข้าวเนย ที่วางข้างหน้าผมนี่ไม่ใช่ข้าวหมกนะครับ นี่คือข้าวเนย เดี๋ยวจะทำคลิปสอนต่อกัน เริ่มชิมนะครับ เลือกชิ้นนี้แล้วกัน ให้ดูความเปื่อยของเนื้อแพะนะครับ เปื่อยมาก เริ่มชิมนะครับ คำเล็กๆเนาะอร่อยมากๆครับ แกงแพะเนี่ย จะมีรสชาติที่เข้มข้น เผ็ดร้อน แต่ไม่ได้เผ็ดร้อนแบบฉุนกึกนะครับ พอมากินคู่กับข้าวเนยเนี่ย ตัวข้าวเนยเนี่ย จะมีกลิ่นหอมของเนย พอกินคู่กันเนี่ย ให้รสชาติที่กลมกล่อมมากๆ ไม่เลี่ยนนะครับ ลองทำดู สำหรับคนที่ชอบกินแกงกะหรี่ อยากทำแกงกะหรี่เป็น อยากทำแกงกะหรี่อร่อย แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง และไม่รู้จะเรียนที่ไหน เคยดูจาก YouTube แล้วทำออกมากินไม่ได้ รสชาติไม่เป๊ะ หรือบางทีเวลาที่จะทำเนี่ย ก็ติดขัดปัญหาเล็กๆน้อยๆ เช่น หาเครื่องเทศไม่ได้ หาเครื่องแกงไม่ได้ หาพริกแกงไม่ได้ ผมชารีฟคาน ดาดูเคน ขอเสนอคอร์ส แกงกะหรี่และแกงมาซาล่า ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาพวกนี้ให้คุณแบบเบ็ดเสร็จ เนื้อหาของคอร์สแกงกะหรี่และแกงมาซาล่า หนึ่ง เรียนทำเครื่องเทศ เรียนผสมเครื่องเทศด้วยตัวคุณเอง โดยใช้วัตถุดิบที่หาง่ายๆ เพื่อความสะดวก ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณก็สามารถทำแกงกะหรี่ได้ สอง เรียนทำเครื่องแกง เรียนทำพริกแกง โดยใช้วัตถุดิบตามท้องถิ่นที่คุณอยู่ สาม เรียนทำแกงเนื้อน้ำมัน สี่ เรียนทำแกงไก่น้ำมัน ห้า เรียนทำแกงแพะน้ำมัน ที่พูดมานะครับ ไม่ใช่ว่าเนื้อหาอย่างเดียวแล้วก็เปลี่ยนแค่เนื้อเป็นไก่เป็นแพะเนาะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ย เนื้อสัตว์แต่ละอย่างเนี่ยมีกลิ่นที่ต่างกัน หก เรียนทำเนื้อซี่โครงอบขมิ้น เจ็ด เรียนทำแกงมาซาล่าไก่มันฝรั่ง แปด เรียนทำผัดผงกะหรี่โดยใช้วัตถุดิบจากอาหารทะเล เก้า เรียนทำไก่ผัดผงกะหรี่ สิบ เรียนทำแกงกะหรี่ไก่แบบมีน้ำ สิบเอ็ด เรียนทำแกงเนื้อแบบมีน้ำ สิบสอง เรียนทำแกงกะหรี่แพะแบบมีน้ำ สิบสาม เรียนทำตับผัดผงกะหรี่ สิบสี่ เรียนทำเครื่องในไก่ผัดผงกะหรี่ สิบห้า เรียนทำแกงถั่ว แกงถั่วเนี่ยผมจะลงรายละเอียด อีกนิดนึงก็คือ แยกเป็นถั่วทอง ถั่วเหลือง และถั่วเขียว สิบหก เรียนทำแกงถั่วใส่มันฝรั่ง สิบเจ็ด เรียนทำเนื้อสับผัดผงกะหรี่ และพิเศษนะครับ มีของแถมให้ ของแถมก็มี สิบแปด เรียนทำน้ำพริกมะเขือเทศ น้ำพริกมะเขือเทศที่จะสอนเนี่ยเป็นแบบปากีสถานเนาะ เป็นเครื่องเคียง สิบเก้า เรียนทำอาจาดที่เอาไว้กินกับแกงกะหรี่ ยี่สิบ เรียนทำอาจาด ที่มีส่วนผสมของโยเกิร์ต และ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง เนี่ยเป็นของแถมปริศนาเนาะ ทั้งหมดนี้นะครับ ผมทำเป็นคลิปลงไว้ในกลุ่ม คุณจะดูซ้ำกี่รอบก็ได้ คุณจะดูตอนไหนก็ได้ มีปัญหาสงสัย คุณก็ inbox เข้ามาถาม ผมเนี่ยจะตอบคำถามด้วยตัวของผมเอง ราคาเต็ม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ผมคิดคุณที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สนใจสมัคร inbox เข้ามาที่เพจชารีฟคาน ดาดูเคนะครับ สวัสดีครับ